ท่านสศิธรสุวรรณมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม พี่น้องประชาชน และ ปราชญ์ชาวบ้านทองผาภูมิ และ คุณบุญสนองบุญยง ครับมาคำถนอมวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ท่านชาคริตซึ่งได้รับนะเกียรติจากยูเนสป่าเขาของเราเนี่ย นะของกาญจนบุรี เป็นตัวให้เมืองกาญร้อนมากไปกว่า สี่สิบสี่ องศาเมื่อวานฝนตกแล้ว
เจ้าอาวาสวัดท่าขนุน รองเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร้อยโท
ท่องเที่ยวชุมชนนะคะท่านบุญสนองบุญยงนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ชาวชุมชน ทองผาภูมิทุกท่านนะปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้แล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุนการที่ชาวชุมชนคุณธรรมได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนรัฐบาลเองเนี่ยเราได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แต่ไม่ได้หมายความว่าสามหมื่นชุมชนนี้จะมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว เรามีแค่
สาม สอง หนึ่งค่ะ
ในส่วนของพิธีเปิดในวันนี้ก็ได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขอบคุณท่านประธานบริเวณสนามหญ้าตามที่ได้จัดสถานที่ไว้นะครับในส่วนของหนึ่งช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างปีนะครับในส่วนนี้ต้องขอบคุณวิลาศกาญจนธรรมด็อกเตอร์พระคุณท่านก็มีเมตตากับชุม
นะคะกับที่นี่อำเภอทองผาภูมินะคะมาทองผาภูมิต้องมีรอยยิ้มมีความสุขกลับไปค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามแหมคนเราเวลาถ่ายภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเราแบบนี้
โอเคค่ะในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ยอดชุมชนยลวิถีแล้วก็เป็นส่วนที่เราภาคภูมิใจโดย
โรงเรียนเดียวกันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่เละเดี๋ยวไม่เละหมดแรงนะกินน้ำเชื่อมไหมอ๋อเขากินนมรู้รู้
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง ต้องตาม